โอเคครับ ยังสนุกกับการบ้านเดิมนะฮะ นี่ผมทำฟีเจอร์เพิ่มคือ ป้องกันการชนกำแพงนะ ถ้ามันจะชนกำแพงจะมี buzzer ดังแล้วก็ มันจะถอยตัวมาเอง นะผมเลือกเซ็นเซอร์มาจาก LiDAR เจ็ดจุด สิบจุดนะครับ ทีนี้ยังเลือกไม่ค่อยดีนะนะก็ถ้าเลือก จุดที่ดีๆกว่านี้อาจจะนะน่าจะดีกว่านี้ นะก็จะกาดได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับนี่ถอยหลัง